คลิปนี้นะครับก็จะมาจัดนะครับ 8 อันดับกองกลาง CM นะครับที่เก่งที่สุดครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ จะมีตัวไหนบ้าง ซีดานนะครับโทนี่โครสหรือว่าจะเป็นวีเอล่านะครับใครจะเป็นโนหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็จะอธิบาย skill ของมันด้วยครับผม และแน่นอนครับมีการแจกโค้ดฟรีเช่นเคย รอดูกันได้เลยครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ จากที่คลิปก่อนนะครับ ผมได้จัดอันดับ Center Back นะครับ CB ที่เก่งที่สุด 7 อันดับไปนะครับ แล้วก็ได้บอกอธิบายตาราง skill นะครับ แล้วก็ CB คู่ไหนที่เก่งที่สุดไปนะครับ วันนี้ครับจะมาจัดอันดับตำแหน่ง CM ให้นะครับ แต่จะเป็น 8 อันดับบ้างนะครับ ไม่เอา 7 ไม่เอา 10 แต่เอา 8 บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ มาแจกโค้ดฟรีก่อนเลยครับผม โค้ดฟรีนะครับเพิ่งออกมาวันนี้เลยนะครับ เมื่อเช้าเลย EA เพิ่งแจกมาเลยครับผมก็คือโค้ด Bright Light นะครับ สะกดแบบนี้ครับผม วิธีการใส่นะครับสั้นๆนะ เรา search Google นะครับ พิมพ์ตามนี้ครับ ใส่โค้ด FC Mobile เข้าที่หน้าเว็บไซต์ของมันนะครับ มันจะเป็น Redeem Code นะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ ID ของเราที่ผูกไว้กับ EA นะครับผม มันจะขึ้นชื่อ ID เรานะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนี้เลยครับ แล้วก็ติ๊กว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เมื่อใส่ถูกนะครับ มันจะต้องขึ้นหน้านี้นะ มันจะขอแสดงความยินดีกับเรานะครับผมได้รางวัลแล้ว เมื่อเข้าเกมนะครับ รางวัลมันจะไปอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ เป็นแพ็คการฉลองดิวาลีนะครับ เนี่ยนะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับ ก็จะได้ไปเลยครับ แต้มเพิ่มแรง100นะครับ เทียบเท่ากับมัดเค1ตัว แล้วก็ได้เพชรฟรีๆครับ 1,500 เพชรนะครับ อย่าลืมไปแลกกันนะครับ มันมีวันหมดอายุด้วยนะครับ ต่อไปครับไปที่ประเด็นหลักของคลิปนี้นะครับ การจัดอันดับสุดในเกมตามความเห็นของผมนะครับ ย้ำก่อนนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความเห็นไม่เหมือนกันได้นะครับ แต่ก่อนจะไปจัดอันดับนะครับ เราลองมาดู skill 2 ของเซนเตอร์มิดฟิลด์แต่ละตัวก่อนนะครับผม เพราะว่า patch ใหม่เนี่ยครับ การอัพ skill มันจะมีผลต่อลักษณะในการเล่นของ CM นะครับ แล้วถ้าเราเอา CM มาจัดรวมกันแบบสไตล์เดียวกันอย่างเงี้ยครับ ทีมเราก็จะไม่สมดุลนะครับผม ถ้าดูในตารางนี้นะครับผมตรงกลางนะครับตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ให้เราโฟกัสที่ skill ที่ 2 นะ มันก็จะแบ่งเป็น 4 แบบครับผมจะมีเซนเตอร์มิดฟิลด์4แบบ ก็คือแบบ holding นะครับ เช่นใคร เช่นเดอพอเช่นลอยคีนนะครับผมในตารางนี้สีเขียวนี้นะครับ มันก็จะไปเพิ่มนะครับ การเล่นความเร็วนะครับ เพิ่มความก้าวร้าว เพิ่มการรับรู้นะครับ holding ก็จะเป็นมิดฟิลด์ที่เน้น tackle เน้นแย่งบอลนะครับ อย่างที่บอกไปเช่นเดอพอแล้วก็ลอยคีนนะครับ กองกลางสไตล์ต่อมานะครับก็คือ box to box นะครับ ให้เรานึกถึงนะครับวิเอล่านะครับวาเวเดเดอบรอยแล้วก็กุลิตนะครับผม คือถ้าไม่ได้มาดูตารางนี้นะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเควินเดอบรอยนะ จะเป็นแบบ playmaker นะครับ หรือว่า deep lying playmaker เสียมากกว่านะ แต่ความจริงเดอบรอยคือ box to box นะครับผมไปดูสกิล 2 ในเกมกันได้เลยนะครับ box to box นะ มันก็จะเพิ่มนะครับ ความว่องไวนะครับผมแล้วก็การจ่ายบอลสั้นนะครับผมส่วนค่าต่างๆ อื่นๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ holding นะครับ เนี่ยนะครับลองสังเกตดูนะครับ ก็จะมีความแข็งแกร่งที่คล้ายกัน แล้วก็การ ยืน tackle ที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็การรับรู้ด้วยเช่นกันนะ ส่วนสไตล์ถัดไปนะครับ Playmaker นะ ก็จะเป็นซีดานกับโทนี่โครสนะครับ มันก็จะไปเพิ่ม stat ค่าพลังนะครับ ในเรื่องของการเร่งความเร็ว การควบคุมบอลนะครับ การจ่ายบอลสั้นนะครับ balance นะครับ การส่งบอลไกล แล้วก็การมองนะครับ vision นะครับ ส่วนสไตล์สุดท้ายนะครับ อันนี้หาได้ยากนะครับ ยกตัวอย่างก็เช่นเปียโลนะครับ มันก็จะไปเพิ่มนะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับกับ playmaker ทั่วไปนะครับ มันก็จะไปเพิ่มการเปิดบอล นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เพิ่ม balance ให้นะครับ ส่วนสกิลอื่นนะครับ มันก็จะเหมือนกันหมดนะครับผม ตารางนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับผมมาทำให้เราทราบสไตล์ของ CM นะครับ เราก็ไม่ควรจะเลือกสไตล์ CM ที่คล้ายกันจนเกินไปนะครับผม ควรจะต้องมีbox to box สักตัวหนึ่ง playmaker สักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทีมเราสมดุลนะ แต่อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะ ใครจะไม่เชื่อหลักการนี้ก็ได้ครับ ไม่ผิดนะ ผมขยายภาพใหญ่ให้นะครับ เผื่อแคปนะ เพราะว่าในภาพนี้ก็จะมีตำแหน่งอื่นด้วยครับ เช่น DM นะ Defensive Midfield แล้วก็ AM นะครับ Attacking Midfield นะ ก็ไปดูกันได้ครับผมเผื่อใครจะแคปไปนะ ในคลิปนี้ที่จัดอันดับนะครับ ผมจะบอกก่อนก็จะไม่เอาโรดรี้นะครับมารวมด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น CDM นะครับ แล้วก็จะไม่ได้เอาตัวสุดยอดกัปตันมารวมด้วยเช่นเดียวกันนะ ไปที่ตัวแรกเลยครับผมอันดับ 8 นะครับ อันดับ 8 ผมให้วาเวเด้ครับผมเฟเดริโกวาเวเด้นะครับอุรุกวัยนะ ส่วนสูง 182 นะครับผม พลังงานเต็มเลยครับ 5 ดาวนะ ถ้าสกิลครับแค่ 4 ดาวนะ ตัวนี้คือข้อเสียตรงนี้เลยครับผม แต่คุณสมบัติครับมาเต็มครับ มียิงไกล มีไซด์ก้อยนะครับ มีส่งลูกไกลนะ ตัวนี้ครับ เป็น มิดฟิลด์นะครับสไตล์ box to box นะครับ ไม่ได้เป็นสกิลลุงแบบใหม่นะ มันก็เลยไม่ได้มีสกิล 2 ให้อัพแบบ box to box นะครับผม สังเกตได้เลยครับ ฝีเท้าครับ เร็วมากๆนะ OVR 111 แต่ได้ฝีเท้าถึง 124 ครับ การตั้งรับก็มีครับ 115 ร่างกายก็ดีเลยครับ 117 นะครับผม ส่วนสูง 182 นี่คือก็โอเคนะครับ มีคุณสมบัติยิงไกลนะ แล้วมาดูค่าพลังการยิงครับ 117 124 ครับ ตัวนี้ครับจะเหมาะมากๆนะครับ กับโหมด Manager นะ ถ้าใครเคยใช้เม็ดส้มนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามันยิงบ่อยมากๆครับ และแต่ละลูกยิงเวอร์วังมากๆด้วยนะครับผม อัตราการบุกนะครับสูงนะครับ อัตราการตั้งรับก็สูงเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เลยติดอันดับเข้ามาที่อันดับ 8 นะ ตัวต่อไปครับ อันดับ 7 นะ ผมให้จูดร่างนี้ครับ 111 นะครับผม ราคาสูงอยู่นะครับ แต่ว่าตัวจริงมันเนี่ยเล่นได้ดีทั้ง Manager แล้วก็ Head to Head เลยครับผม พลังงาน 5 ดาวครับ เช่นเดียวกัน แต่ดีกว่าวาเวเด้ตรงท่า skill ครับ มี 4 ดาวนะ คุณสมบัติมีเหนือชั้นมีเน้น tackle นะครับ ตัวนี้นะครับ work rate ก็เป็นสูงๆ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นมิดฟิลด์ที่เรียกว่าขึ้นสุดลงสุดเช่นเดียวกัน ได้ทั้งเกมรุกได้ทั้งเกมรับครับ ร่างกายก็ดีครับผม 114 นะครับ การตั้งรับก็ไม่ได้แย่ครับ 113 นะ ร่างกาย100สูง 186 ด้วยนะ ที่บอกว่าเล่นได้ทั้งรุกทั้งรับเพราะอะไร เพราะว่าฝีเท้าครับ 120 นะ วิ่งเร็วมากๆครับผม การยิงครับ โดดเด่นสุดๆครับ 120 ไปเลยครับ การยิงไกลนะ พลังยิงก็ 122 ด้วยนะครับผม ตัวนี้โหดจัดๆเลยครับสำหรับ OVR 111 นะ ก็เลยดีมากๆครับ ติดอันดับเข้ามาในอันดับที่ 7 ครับผม ตัวต่อไปครับ อันดับที่ 6 นะครับผม ผมก็ยังให้ลุดกุลิตร่างนี้อยู่ครับผม 109 นะ ตัวนี้ครับ จริงๆไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะครับ พลังงาน 5 ดาว ถ้า skill 4 นะ เท้า 55 ครับ เล่นจริงครับ คือได้หมดครับ ตัวนี้ทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการนะ แม้ว่าจะ work rate จะเป็นสูงกลางนะ แต่เล่นจริงเกมรับมันก็เอานะครับผมร่างนี้ โหบอกเลยว่าเทพเจ้าครับตัวนี้ เสียอย่างเดียวแค่ร่างใหม่มันยังไม่มาเนี่ยแหละครับผม ไม่อย่างนั้นนะร่างใหม่มายังไงก็โนหนึ่งครับผม ผมก็ยังให้ร่างนี้109นะ ติดอันดับเข้ามาครับผม อันดับ 6 นะครับกุลิต ตัวต่อไปครับอันดับ 5 ครับ เลือกยากเล็กน้อยครับ เป็นการสู้กันระหว่างโซคราเตสกับเควินเดอร์บอยนะ OVR เท่ากันที่ 112 นะครับ ส่วนโมดิตเนี่ยผมตัดออกเลยนะครับ เพราะว่าเล่นเกมรับไม่ค่อยดีนะ และร่างกายก็น้อยครับ สภาพร่างกายน้อยมากๆนะ ส่วนสูงไม่ได้พลังงานไม่ได้ด้วยนะ ก็เลยตัดออกนะครับผม อันดับ 5 นะครับ ผมให้เควินเดอร์บอยนะครับผม แพ้โซคราเตสไปนิดเดียวนะครับผม ตัวนี้เก่งมากๆเลยครับผมใน Manager ครับ ถ้าใครเปิดได้นะบังเอิญเปิดได้เล่นได้เลยครับผม ไม่จำเป็นต้องเอาไปย่อยครับ ตัวนี้ครับอาจจะมีจุดด้อยกว่าตัวอื่นๆ ก็คงเป็นการตั้งรับนะครับ ที่ 102 เองถือว่าน้อยนะครับ สภาพร่างกาย 104 ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็จะโดดเด่นที่การยิงลูกไกลครับผม 133 เลย สูงมากๆนะครับ คุณสมบัติก็ครบครันนะครับ ตัวนี้ work rate เป็นสูงกลาง ตัวนี้ก็เลยดีพอที่จะติดมาในอันดับที่ 5 ครับผม อันดับ 4 ครับ ต่อไปก็คือโซคราเตสนั่นเองนะครับ ตัวนี้โดดเด่นที่ความสูงครับผม สูง 192 นะครับ แล้วก็ยังวิ่งเร็วอีก ทั้งสูงทั้งเร็วเลยครับ ฝีเท้า 129 นะ เร็วสุดใน CM แล้วครับผม น่าจะเทียบเท่าตัวที่ OVR มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับพลังงาน 5 ดาว ถ้า skill 4 ดาวครับผม สับได้ครับ ตอกได้ด้วยนะ ตัวนี้คุณสมบัติก็จัดเต็มครับผม เหนือชั้นยิงไกลยิงไซก้อยนะ การยิงไกลก็ดีพอสมควรเลยครับ 124 เลยครับผม ตัวนี้ช่วยการเล่นลูกตั้งรับได้ด้วยนะครับ เอาไว้สกัดเตะมุมได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เลยติดมาในอันดับ 4 ของ CM ครับผม แล้วก็มีภาพนะครับ ค่าพลังเม็ดส้มนะครับ 10 30 มาให้ดูกันนะครับ ดูครับผม สูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะการวิ่งนะฝีเท้า 163 เลยครับผม สุดจัดครับตัวนี้ อันดับต่อไปนะครับ อันดับ 3 นะ มันก็เหลือ OVR 113 3 ตัวเนี่ยแหละครับผม มี 3 ตัวนี้นะ ใครจะได้อันดับ 3 ไป ส่วนตัวให้วิเอล่าครับผม ตัวนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะครับผม ส่วนสูง 192 ครับ พลังงานครับ 5 ดาวไปเลยครับ work rate เป็นสูงๆด้วยนะตัวนี้นะครับ มันจะเติมสูงกว่าวีเอล่าตัวเวอร์ชันเก่าๆนะครับ วิ่งไปทั่วเลย อารมณ์ประมาณว่าได้ทั้งเกมรับ แล้วก็ได้ทั้งเกมรุกด้วยนะครับผม ค่าพลังการยิงไกลนะครับ พลังยิงก็พอได้ครับ 113 นะ ไม่ได้สูงเท่าเดอร์บอยหรือว่าโซคราเตสนะครับ ตัวนี้ครับส่วนตัวนะ เท่าที่เจอมาครับ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ต้องขออภัยบางคนที่จัดอันดับนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงกับใจกับบางคนหรือเปล่านะ ผมว่ามันก็พอเก่งนะ แต่ไม่ได้เทียบเท่ากับ 2 ตัวที่เหลือนะครับ ถ้า skill มันเป็น 3 ดาวด้วยครับผม มันตอกไม่ได้สับไม่ได้นะครับ แล้วก็เท้ามันเป็น 4-5 ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวียร่าผมก็เลยให้อันดับ 3 ไปครับ ต่อไปอันดับ 2 นะครับ ผมส่วนตัวผมให้โทนี่โครสครับ อันดับ 2 นะ แพ้ซีดานไปเล็กน้อยครับผม โทนี่โครสตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เล่นได้ดีมากๆครับ EA buff ค่าพลังมาให้นะครับ พลังการส่งบอลเนี่ยครับ สูงที่สุดสูงมากๆครับ สูงกว่าซีดานเสียอีกนะครับ แล้วยิ่ง skill ที่ 2 มันเป็น playmaker นะครับ ตัวทำเกมเนี่ยครับ ยิ่งทำให้ส่งเสริมกับค่าพลังของมันนะครับ เรียกได้ว่าจ่ายบอลจับวางเลยครับผมอย่างกับเดวิดแบ็คแฮมเลยครับ เท้า 5-5 ด้วยครับผม เลยทำให้ยิ่งโดดเด่นมากๆใน Manager ครับ จะจ่ายซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับ รวมถึงการยิงไกลด้วยนะ คุณสมบัติมียิงไกล มี playmaker มีส่งไกลนะครับผม ค่าพลังลูกยิงไกลดูครับ เห็นแล้วตกใจเลยครับ 138 นะ แล้วเล่นจริงใน Manager ก็โหดจัดๆครับ ยิงบ่อยมากๆด้วยนะ ส่วนตัวมีโทนี่โค้ด111 นะครับ เล่น Manager เนี่ยครับ ค่าพลังเม็ดส้มเทน30 ตัวนี้ตัว 111 นะครับ ยิงโหดมากๆครับผม แล้วก็มีเปิดเทียบกันให้ดูไปเลยครับผมโทนี่โครสกับเวียร่านะ ผมว่าจริงๆมาแล้วแต่ความชอบด้วยแหละครับ อยู่ที่ว่าทีมเรานะขาด CM แบบไหนนะครับ ถ้าอยากได้ตัวทำเกมไปโทนี่โครสเลยครับผม ถ้าอยากได้ตัวที่ช่วยทีมสมดุลเน้นเกมรับนะ ไปเวียร่าครับ จริงๆจะให้อันดับ 2 คู่กันก็ไม่ผิดนะครับผม ได้หมดเลย ส่วนภาพนี้นะครับเป็นโทนี่โครสตัว 113 นะครับ เทน30 เม็ดส้มครับผม จะเห็นได้เลยว่าค่าพลังการส่งครับ 200 ไปเลยครับ โหดสัสๆครับ ไปกันที่อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือซีดานนะครับ มาดูค่าพลังกันนิดนึงครับผม ส่วนตัวนะครับให้ซีดานเป็นโนหนึ่งเพราะว่าความสมดุลของมันครับ จะเป็นเกมรุกก็ได้นะครับ เกมรับก็พอไหวนะ การตั้งรับ 113 ครับ ร่างกาย 114 นะ ไม่น่าเกลียดนะครับ เล่นเกมรับก็พอได้นะ แม้ว่า work rate มันจะเป็นสูงกลางนะครับผมแต่ผมใช้มาแล้วครับซีดานมีในทีมนะตัวนี้เลย มันเล่นเกมรับพอได้นะ วิ่งเบียดวิ่งชนแย่งบอลได้ดีอยู่นะครับผมคุณสมบัตินี้แทบไม่ต้องบอกอะไรอยู่แล้วครับ มีทุกอย่างนะครับ ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไกลลูกส่งไกลนะครับ แล้วก็playmaker นะ ค่าพลังการยิงไกลก็สูงเลยครับ 130 เลยครับผม อาจจะไม่ได้เท่ากับโทนี่โครสนะครับ แต่ก็ดีมากๆครับ และจุดที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากความสมดุลแล้วนะครับ ก็คือท่าสกิลมันครับ 5 ดาวนะครับ ผมให้อันดับ1เพราะว่าท่าสกิลเลยนะ ชอบมากๆครับ Elastico ครับ วัดกันตรงนี้ครับ manager ก็เก่ง head to head ก็ได้อะครับ และก็แน่นอนครับ มีตารางให้ดูครับ ผมเปรียบเทียบกันไปเลยครับ 3 ตัวนี้ ให้เห็นชัดๆครับผม ว่าแต่ละตัวโดดเด่นอย่างไรนะครับผม ประมาณนี้เลยแคปกันไปได้เลยครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนบ้าง พิมพ์ในคอมเมนต์ YouTube ได้เลยครับผม ถ้าผมทำได้พอไหวผมจะเอามาทำให้เพื่อนๆแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงกิจต่างๆมันใกล้จบแล้วนะครับ อย่าลืมเตรียมตัวด้วยนะสำหรับกิจต่อไปนะครับ Footy World นะ ถ้าใครอยากรู้ว่ากิจใหม่นี้เป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปดูคลิปนี้ของผมได้เลยครับ อยู่ในช่องเนี่ยแหละครับ โอเคครับ สวัสดี